สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลุกเสือในใจ เจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราช ดวง วีรบุรุษผู้เป็นดั่งพยัคฆ์แห่งเมืองสองแคว คือการบอกเล่าเรื่องราวแห่งความภักดี สติปัญญา และโศกนาฏกรรมอันน่าสะเทือนใจ ท่านคือแม่ทัพผู้ยืนหยัดต่อสู้กับอริราชศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่กลับต้องจบชีวิตลงด้วยความเข้าใจผิดในหมู่พวกเดียวกันเอง ในมหายุคแห่งการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ให้เป็นปึกแผ่น ท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งมหาสงครามที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย มีนามของขุนศึกคู่พระทัยพระองค์หนึ่งที่ยืนหยัดเป็นประการเหล็กกล้าแห่งหัวเมืองฝ่ายเหนือ ท่านคือเจ้าเมืองผู้เป็นที่รักของไพร่ฟ้า คือจอมทัพผู้ใช้สติปัญญายืนหยัดต่อสู้กับกองทัพที่เหนือกว่านับสิบเท่า และคือวีรบุรุษผู้ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่เดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ให้วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของท่านจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด นี่คือเรื่องราวชีวิตอันเข้มข้นของเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราช เพื่อที่จะเข้าใจถึงความสำคัญและโศกนาฏกรรมของเจ้าพระยาสุรสีห์เราจำต้องเดินทางย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ปีพุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และได้ทรงย้ายราชธานีมาสร้างใหม่ณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นามว่ากรุงเทพมหานคร แผ่นดินสยามในขณะนั้นเปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ที่เพิ่งจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้น มาจากซากปรักหักตั้งของสงครามเสียกรุงศรีอยุธยา แม้จะผ่านยุคแห่งการกอบกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาแล้ว แต่ความมั่นคงของราชอาณาจักรยังคงเปราะบางอย่างยิ่ง ภารกิจของล้นเกล้ารัชกาลที่1และสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทพระอนุชาคู่พระทัยนั้นใหญ่หลวงนัก ทั้งการสร้างพระนคร การฟื้นฟูพระศาสนาและศิลปวัฒนธรรม และที่สำคัญที่สุด คือการเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจากภายนอก โดยเฉพาะจากอาณาจักรพม่าแห่งราชวงศ์คองบอง ซึ่งยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะทำลายล้างสยามให้สิ้นซาก ในการจะสร้างชาติให้มั่นคงได้นั้นจำเป็นต้องมีขุนนางคู่ใจที่มีความสามารถและความซื่อสัตย์ภักดีอย่างสูงสุด ไปประจำการดูแลรักษาหัวเมืองหน้าด่านที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และหนึ่งในขุนนางที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงไว้วางพระหฤทัยมากที่สุด ก็คือบุรุษผู้หนึ่งนามว่าดวง ประวัติในช่วงต้นของท่านเจ้าขุนดวงนั้นมิได้มีบันทึกไว้โดยละเอียดนัก แต่สันนิษฐานว่าท่านเป็นขุนนางเก่าที่เคยรับราชการและสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์มาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งในด้านการทหารและการปกครอง มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แต่ในขณะเดียวกันก็มีสติปัญญาที่สุขุมรอบคอบ สามารถอ่านเกมการเมืองและการสงครามได้อย่างเฉียบแหลม คุณสมบัติเหล่านี้เองที่ทำให้ท่านเป็นที่โปรดปรานและได้รับความไว้วางพระหฤทัยให้ไปปกครองเมืองที่สำคัญที่สุดเมืองหนึ่งของราชอาณาจักร ท่านได้รับการแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาพิษณุโลก ให้ไปเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลก หรือที่เรียกกันติดปากว่าเมืองสองแคว เมืองพิษณุโลกในยุคนั้นมิใช่เป็นเพียงเมืองใหญ่ธรรมดา แต่มีสถานะเป็นเมืองหลวงของหัวเมืองฝ่ายเหนือทั้งปวง เป็นศูนย์กลางทางการทหาร เศรษฐกิจ และการปกครองของดินแดนทางตอนเหนือทั้งหมด เป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะป้องกันไม่ให้ข้าศึก บุกทะลวงลงมาถึงชัยนาทและกรุงเทพมหานครได้ ตำแหน่งเจ้าเมืองพิษณุโลกจึงเป็นตำแหน่งที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง เปรียบเสมือนแม่ทัพภาคที่ต้องดูแลความสงบเรียบร้อย และเตรียมพร้อมรับศึกอยู่ตลอดเวลา พระยาพิษณุโลกดวงได้ทรงปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง ท่านได้สร้างเมืองพิษณุโลกให้กลับมามีความเข้มแข็งอีกครั้ง ภายหลังยุคสงคราม มีการซ่อมแซมกำแพงเมือง สะสมเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกปรือไพร่พลให้มีความพร้อมรบและมีระเบียบวินัย ท่านเป็นพ่อเมืองที่ปกครองด้วยทศพิธราชธรรมอย่างแท้จริง เป็นที่รักใคร่และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองพิษณุโลกและหัวเมืองเหนือทั้งปวง ท่านมีความใกล้ชิดกับประชาชน รับฟังทุกสุขและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง ทำให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินต่างพร้อมใจที่จะสู้ถวายชีวิตเพื่อปกป้องเมืองและปกป้องเจ้าเมืองอันเป็นที่รักของพวกเขา ด้วยผลงานและความภักดีอันเป็นที่ประจักษ์ในเวลาต่อมา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานราชทินนาถและบรรดาศักดิ์ให้สูงขึ้น เป็นเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราช ซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์ระดับเจ้าพระยาที่สง่างาม และมีความหมายถึง ผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองพิษณุโลกผู้กล้าหาญดุจราชสีห์ ตลอดช่วงเวลาหลายปีแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาสุรสีห์ดวงได้ทรงทำหน้าที่เป็นเสาหลักแห่งหัวเมืองฝ่ายเหนือได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทรงเป็นดั่งกำแพงเหล็กที่คอยปกป้องราชธานีแห่งใหม่ ให้สามารถเติบโตและสร้างความมั่นคงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย แต่ท่านย่อมทรงตระหนักดีว่าความสงบสุขนี้เป็นเพียงความสงบก่อนพายุจะมาถึง พายุลูกใหญ่ที่สุดที่กำลังก่อตัวขึ้นณกรุงอังวะ และกำลังจะพัดกระหน่ำเข้ามายังสยามประเทศอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน พยัคฆ์แห่งเมืองสองแควท่านนี้กำลังเตรียมความพร้อมทั้งหมดที่มี เพื่อรอรับการมาเยือนของศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเพื่อปฏิบัติภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน ภารกิจที่จะสร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ แต่ก็จะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าที่สุดในเวลาเดียวกัน ปีพุทธศักราช 2328 พายุแห่งสงครามที่ทุกคนคาดการไว้ ก็ได้พัดกระหน่ำเข้ามาอย่างรุนแรงและยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด พระเจ้าปดุง กษัตริย์แห่งพม่าได้ส่งกรีธาทัพครั้งประวัติศาสตร์ที่รู้จักกันในนามสงครามเก้าทัพ โดยมีเป้าหมายที่จะบดขยี้กรุงรัตนโกสินทร์ให้สิ้นซากในคราวเดียว ในบรรดากองทัพทั้ง 9 ทัพของพม่านั้น กองทัพที่มุ่งหน้ามายังหัวเมืองฝ่ายเหนือ ถือเป็นกองทัพที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด มีกำลังพลรวมกันถึง 30,000 คน ภายใต้การนำของแม่ทัพใหญ่2คนคือ สโดสิริมหาอุจนา และเนเมียวศรีหสุย โดยมีเป้าหมายหลักคือการตีเมืองตาก กำแพงเพชร และที่สำคัญที่สุดคือเมืองพิษณุโลกให้แตกพ่าย เพื่อเปิดเส้นทางลงไปสมทบกับทัพหลวงที่กาญจนบุรี เมื่อข่าวการเคลื่อนทัพของพม่ามาถึงเมืองพิษณุโลก เจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราชดวง ในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดของหัวเมืองฝ่ายเหนือ ก็ได้ทรงเตรียมการรับศึกอย่างเต็มกำลัง ท่านได้ประสานงานกับพระยาระแหง สิน เจ้าเมืองตาก และเจ้าเมืองอื่นๆในสังกัด ให้เตรียมพร้อมรับมือข้าศึกตามแผนที่ได้วางไว้ วีรกรรมของพระยาระแหงสินในการขัดราชโองการและใช้ยุทธวิธีรบหน่วงเวลา ได้ช่วยซื้อเวลาอันล้ำค่าให้แก่ฝ่ายไทยเป็นอย่างมาก แต่ในที่สุดกองทัพพม่าที่ใหญ่กว่าหลายเท่า ก็สามารถบุกทะลวงผ่านมาจนถึงชานเมืองพิษณุโลกได้สำเร็จ การเผชิญหน้าครั้งสำคัญระหว่างพยัคฆ์แห่งเมืองสองแควกับกองทัพมหึมาของหงสาวดีได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เจ้าพระยาสุรสีห์ทรงมีกำลังพลในเมืองพิษณุโลกเพียงหยิบมือเดียวเมื่อเทียบกับข้าศึก แต่สิ่งที่ท่านมีมากกว่าคือ ขวัญและกำลังใจ และความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ จากการตั้งรับอยู่ในป้อมปราการที่แข็งแกร่ง ท่านได้ทรงวางแผนการป้องกันเมืองอย่างรัดกุมที่สุด มีการจัดกำลังทหารขึ้นประจำการบนกำแพงเมืองทุกจุด เตรียมปืนใหญ่และอาวุธต่างๆให้พร้อมยิง และที่สำคัญคือการปลุกใจไพร่พลและชาวเมืองทุกคนให้ลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดของตนเอง การล้อมเมืองพิษณุโลกได้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด กองทัพพม่าได้ระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่กำแพงเมืองอย่างหนักหน่วง และส่งทหารเข้าปีนกำแพงเมืองหลายครั้งหลายครา แต่ทุกครั้งก็ต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างกล้าหาญและมีวินัยของทหารไทยภายใต้การนำของเจ้าพระยาสุรสีห์ท่านมิได้ทรงเป็นเพียงผู้บัญชาการที่นั่งสั่งการอยู่บนหอคอย แต่ทรงเป็นจอมทัพนักรบที่ลงมาบัญชาการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารด้วยพระองค์เอง ทรงเสด็จตรวจตราให้กำลังใจทหารตามเชิงเทินต่างๆอยู่เสมอ พระจริยวัตรที่กล้าหาญและไม่หวั่นเกรงต่อภยันตรายนี้ ได้สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้แก่เหล่าทหารและชาวเมืองเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาพร้อมที่จะสู้ถวายชีวิตตามคำสั่งของพ่อเมืองอันเป็นที่รักของพวกเขา เจ้าพระยาสุรสีห์ทรงแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพในการวางแผนการรบอย่างน่าทึ่ง ท่านไม่ได้รอให้พม่าบุกเข้ามาแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่ทรงใช้ยุทธวิธีเชิงรุกเพื่อทำลายขวัญและกำลังของข้าศึกอยู่เสมอ การส่งกองโจรออกไปนอกเมือง ท่านได้จัดตั้งกองกำลังขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูง ลอบออกจากเมืองในเวลากลางคืน เพื่อไปโจมตีค่ายพักและกองลำเลียงเสบียงของพม่าทำให้กองทัพพม่าต้องคอยระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา และประสบปัญหาขาดแคลนเสบียง การใช้จิตวิทยา มีตำนานเล่าว่าท่านได้สั่งให้ทหารนำว่าวขนาดใหญ่ขึ้นไปลอยเหนือค่ายพม่าในเวลากลางคืน พร้อมกับทำเสียงโหยหวนน่ากลัวทำให้ทหารพม่าที่เชื่อในเรื่องโชคลางเกิดความหวาดกลัวและเสียขวัญ การปล้นค่าย ในบางครั้งท่านถึงกับนำทัพด้วยตนเองลอบเขาปล้นค่ายใหญ่ของพม่าในยามดึก สังหารแม่ทัพนายกองและจุดไฟเผาค่าย สร้างความเสียหายและความปั่นป่วนให้แก่ข้าศึกอย่างมหาศาล วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เมืองพิษณุโลกภายใต้การนำของเจ้าพระยาสุรสีห์ยังคงยืนหยัดต้านทานการโจมตีของกองทัพพม่าที่เหนือกว่าได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมืองสองแควได้กลายเป็นปราการเหล็กที่ข้าศึกมิอาจทำลายลงได้ง่ายๆ วีรกรรมการป้องกันเมืองพิษณุโลกในครั้งนี้ได้กลายเป็นตำนานที่เลื่องลือไปทั่ว และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อภาพรวมของสงครามเก้าทัพ เพราะการที่เจ้าพระยาสุรสีห์สามารถตรึงกองทัพพม่าขนาดใหญ่ไว้ที่เมืองพิษณุโลกได้เป็นเวลานานหลายเดือนนั้น ทำให้กองทัพพม่าทัพนี้ไม่สามารถเคลื่อนพลลงไปสมทบกับทัพหลวงของพระเจ้าปดุงที่กาญจนบุรีได้ตามแผน ซึ่งส่งผลให้ทัพหลวงของพระเจ้าปดุงต้องพ่ายแพ้ต่อกองทัพของล้นเกล้ารัชกาลที่1ที่ทุ่งลาดหญ้าในที่สุด การยืนหยัดของเมืองพิษณุโลกจึงมิใช่เป็นเพียงการปกป้องเมืองของตนเองเท่านั้น แต่คือการปกป้องกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งปวง แต่แล้วการรบที่ยืดเยื้อก็ได้นำมาซึ่งวิกฤตการณ์ครั้งใหม่ แม้จะสามารถป้องกันเมืองไว้ได้ แต่เสบียงอาหารที่สะสมไว้ในเมืองก็เริ่มร่อยหรอลดน้อยลงไปทุกที ไพร่พลและชาวเมืองเริ่มอดอยากและล้มป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป อีกไม่นานเมืองพิษณุโลกก็อาจจะต้องยอมจำนนเพราะความอดอยากไม่ใช่เพราะการรบ เจ้าพระยาสุรสีห์ทรงตระหนักดีว่าท่านได้ทำหน้าที่ตรึงข้าศึกไว้ได้นานเกินพอแล้ว และบัดนี้ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้ง การตัดสินใจที่จะนำไปสู่โศกนาฏกรรมในท้ายที่สุด ณ ปราการเหล็กแห่งเมืองสองแคว แม้กำแพงเมืองจะยังคงตั้งตระหง่านต้านทานการโจมตีของข้าศึกได้อย่างเข้มแข็ง แต่ศัตรูที่แท้จริงกลับกำลังคืบคลานเข้ามาจากภายใน ศัตรูตนนั้นคือความอดอยากและโรคระบาด การถูกล้อมเมืองเป็นเวลานานหลายเดือนทำให้เสบียงอาหารที่เจ้าพระยาสุรสีห์ดวงได้ทรงเตรียมการสำรองไว้เริ่มหมดสิ้นลงไปทุกขณะ ไพร่พลที่เคยแข็งแกร่งเริ่มอ่อนล้าจากการขาดอาหาร ชาวเมืองที่เคยมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม เริ่มสิ้นหวังและล้มป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดขึ้นในเมืองที่แออัด ท่านเจ้าคุณสุรสีห์ทรงทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของลูกเมืองของท่านด้วยพระทัยที่เจ็บปวดรวดร้าว ท่านทรงประเมินสถานการณ์อย่างละเอียดอีกครั้ง และทรงได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่า เมืองพิษณุโลกได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์แล้ว การที่ท่านสามารถยืนหยัดต่อสู้และตรึงกองทัพพม่าขนาดมหึมาไว้ที่นี่ได้นานถึง 5 เดือนเต็มนั้น ถือว่าเกินเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ไปมากแล้ว เวลาที่ท่านซื้อมาได้นั้นมากเพียงพอที่จะทำให้ทัพหลวงของกรุงเทพสามารถเอาชนะทัพใหญ่ของพระเจ้าปดุงที่กาญจนบุรีได้สำเร็จ ซึ่งหมายความว่าสงครามเก้าทัพในภาพรวมนั้นฝ่ายสยามได้รับชัยชนะไปแล้ว บัดนี้ภารกิจของท่านจึงเปลี่ยนไป จากการรักษาเมืองมาเป็นการรักษาชีวิตไพร่พล ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติให้รอดพ้นจากความตายเพราะความอดอยากให้ได้มากที่สุด การจะสู้ตายอยู่ในเมืองที่ปราศจากเสบียงต่อไปนั้น ไม่เพียงแต่จะไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่ยังจะเป็นการสูญเสียกำลังของชาติไปโดยเปล่าประโยชน์ ด้วยเหตุนี้เจ้าพระยาสุรสีห์จึงได้ทรงตัดสินใจครั้งสำคัญและเจ็บปวดที่สุด นั่นคือการละทิ้งเมืองพิษณุโลก และนำไพร่พลทั้งหมดตีฝ่าวงล้อมของข้าศึก เพื่อถอยทัพอย่างมีแบบแผนกลับไปยังที่มั่นในเบื้องหลัง แผนการนี้คือการเลือกรักษาส่วนใหญ่ โดยยอมสละส่วนน้อย ซึ่งก็คือตัวเมืองพิษณุโลกนั่นเอง แต่ก่อนที่จะถอยทัพ ท่านได้ทรงกระทำอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งตามหลักพิชัยสงคราม นั่นคือการเผาเมือง ท่านได้สั่งให้ทหารจุดไฟเผาบ้านเรือน ปราสาทราชวัง และยุ้งฉางที่ว่างเปล่าทั้งหมดในเมืองพิษณุโลกให้วอดวาย เพื่อไม่ให้ซากเมืองที่เหลืออยู่นั้นตกไปเป็นที่พักพิง หรือเป็นประโยชน์ใดๆ แก่กองทัพพม่าได้อีกต่อไป นี่คือยุทธศาสตร์เผาแผ่นดินที่แม้จะเจ็บปวด แต่ก็จำเป็นอย่างยิ่งในยามสงคราม จากนั้นในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง เจ้าพระยาสุรสีห์ได้ทรงนำทัพไพร่พลที่ยังคงเหลืออยู่ทั้งหมด เปิดประตูเมืองและตีฝ่าวงล้อมของกองทัพพม่าที่กำลังอ่อนล้าและไม่ทันตั้งตัวออกไปได้สำเร็จ และได้ส่งถอยทัพมุ่งหน้าลงไปทางใต้เพื่อไปสมทบกับทัพหลวง ในขณะเดียวกันนั้นเอง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทกรมพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้า ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้เก่งกาจและเด็ดขาดที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์กำลังทรงนำทัพหลวงส่วนหนึ่งยกขึ้นมาเพื่อจะช่วยเมืองพิษณุโลก แต่เมื่อเสด็จมาถึง พระองค์กลับต้องทรงพบกับภาพที่น่าตกใจและชวนให้พิโรธอย่างยิ่ง ภาพเบื้องหน้าของพระองค์คือซากเมืองพิษณุโลกที่ถูกเผาทำลายจนวอดวาย กลายเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่านและควันไฟ ไม่เหลือร่องรอยของความยิ่งใหญ่ในอดีต พระองค์ไม่ทรงพบเจ้าพระยาสุรสีห์และกองทัพผู้ปกป้องเมืองอยู่ณที่นั้น ด้วยพระอุปนิสัยที่ทรงพระพิโรธง่ายและยึดมั่นในระเบียบวินัยทหารอย่างเคร่งครัด สมเด็จพระบวรราชเจ้าทรงเข้าพระทัยในทันทีว่าเจ้าพระยาสุรสีห์ได้ละทิ้งเมืองและหนีทัพไปแล้ว ในสายพระเนตรของจอมทัพสูงสุด การละทิ้งที่มั่นในยามศึกโดยไม่ได้รับคำสั่งจากทัพหลวงนั้น ถือเป็นความผิดสถานร้ายแรงที่สุด มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต พระองค์อาจจะมิได้ทรงทราบถึงรายละเอียดของสถานการณ์ความอดอยากภายในเมือง หรืออาจจะทรงเห็นว่านั่นไม่ใช่เหตุผลที่เพียงพอที่จะใช้เป็นข้ออ้างในการละทิ้งเมืองหน้าด่านที่สำคัญได้อีก ความโกรธาได้แปลเปลี่ยนเป็นคำบัญชาอันเด็ดขาด สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทได้ส่งทหารม้าเร็วออกติดตามจับกุมตัวเจ้าพระยาสุรสีห์และเหล่าแม่ทัพนายกองเมืองพิษณุโลกทั้งหมดมาเพื่อรับการไต่สวนความผิด เจ้าพระยาสุรสีห์ซึ่งกำลังถอยทัพอยู่นั้น เมื่อทรงทราบว่ากรมพระราชวังบวรเสด็จมาถึง และมีพระบัญชาให้จับกุมตัวท่าน ก็ส่งเข้าพระทัยในชะตากรรมของตนเองทันที ท่านไม่ได้ทรงคิดที่จะหลบหนีหรือต่อสู้ แต่ได้ทรงยอมมอบตัวแต่โดยดี และถูกคุมตัวกลับไปยังพลับพลาที่ประทับของสมเด็จพระบวรราชเจ้า ณที่นั้นการไต่สวนได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง แม้เจ้าพระยาสุรสีห์จะทรงพยายามกราบบังคมทูลชี้แจงถึงเหตุผลและความจำเป็นทั้งหมดในการตัดสินใจของท่าน แต่ด้วยพระพิโรธที่พลุงพล่าน สมเด็จพระบวรราชเจ้าก็มิได้ทรงรับฟังเหตุผลเหล่านั้น พระองค์ทรงตัดสินว่าเจ้าพระยาสุรสีห์มีความผิดจริงตามกฎอัยการศึก และได้ทรงมีพระบัญชาให้ประหารชีวิตวีรบุรุษผู้ปกป้องเมืองสองแควในทันที โศกนาฏกรรมได้เกิดขึ้นอย่างที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด วีรบุรุษผู้ยืนหยัดต่อสู้กับข้าศึกนับแสนมานานถึง5 เดือนเต็ม ผู้ซึ่งเพิ่งจะนำพาไพร่พลของตนเองรอดพ้นจากความตายมาได้หมาดๆกลับต้องมาจบชีวิตลงด้วยคมดาบของฝ่ายเดียวกันเอง ด้วยความเข้าใจผิดและด้วยความเข้มงวดของกฎหมายสงคราม พยัคฆ์แห่งเมืองสองแควได้สิ้นลมลงแล้ว ไม่ใช่ในสนามรบ แต่ในสนามแห่งการพิพากษา การตัดสินใจที่ถูกต้องในทางยุทธศาสตร์ของท่านได้กลายเป็นความผิดมหันต์ในทางกฎหมาย และได้นำมาซึ่งจุดจบที่น่าเศร้าและน่าสะเทือนใจที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย
การสิ้นชีวิตของเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราชดวง ภายใต้คมดาบแห่งอาญาศึกนั้น คือจุดจบที่น่าเศร้าและเต็มไปด้วยคำถามสำหรับคนรุ่นหลัง วีรบุรุษผู้ซึ่งควรจะได้รับการยกย่องสรรเสริญในความกล้าหาญและสติปัญญา กลับต้องถูกประณามในฐานะผู้ละทิ้งหน้าที่และต้องโทษประหาร แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น โชคชะตาได้เปิดโอกาสให้ความจริงและความภักดีของท่านได้รับการพิสูจน์ในเวลาต่อมา หลังจากที่ทรงมีพระบัญชาให้ประหารชีวิตเจ้าพระยาสุรสีห์ไปแล้วนั้น เมื่อพระพิโรธของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเริ่มบรรเทาลง และเมื่อทรงได้รับฟังคำชี้แจงจากเหล่าทหารและชาวเมืองพิษณุโลกที่รอดชีวิตมาได้โดยละเอียดอีกครั้ง พระองค์ก็ทรงเริ่มตระหนักถึงความจริง ทรงเข้าพระทัยถึงสถานการณ์ความอดอยากที่บีบคั้นอยู่ภายในเมือง และทรงเข้าพระทัยถึงเหตุผลในทางยุทธศาสตร์ที่เจ้าพระยาสุรสีห์จำเป็นต้องตัดสินใจเช่นนั้น พระราชพงศาวดารได้บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระบวรราชเจ้าทรงรู้สึกเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่งต่อการกระทำอันวู่วามของพระองค์ และทรงยอมรับว่าการตัดสินใจของเจ้าพระยาสุรสีห์นั้นคือสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของสงครามอย่างแท้จริง แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว เมื่อข่าวการประหารชีวิตเจ้าพระยาสุรสีห์ได้ทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ กรุงเทพมหานคร ก็ทรงพระพิโรธสมเด็จพระอนุชาเป็นอย่างยิ่ง หล้นเกล้ารัชกาลที่1ผู้ทรงเป็นพระประมุขและทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล ย่อมทรงเข้าพระทัยในวีรกรรมและความภักดีของเจ้าพระยาสุรสีห์เป็นอย่างดี
การสูญเสียขุนศึกคู่พระทัยที่มีความสามารถสูงเช่นนี้ไป ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของแผ่นดิน มีบันทึกว่าได้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงขึ้นระหว่างสองพระองค์พี่น้อง จนสมเด็จพระบวรราชเจ้าทรงต้องเสด็จไปทูลขอขมาโทษต่อพระเชษฐา และทรงยอมรับผิดในการกระทำอันเกิดจากพระอารมณ์ของพระองค์เอง แม้จะไม่สามารถชุบชีวิตของวีรบุรุษให้กลับคืนมาได้ แต่การที่องค์พระประมุขสูงสุดของแผ่นดินทรงเข้าพระทัยและทรงยอมรับในความถูกต้องแห่งการกระทำของเจ้าพระยาสุรสีห์นั้น ก็เปรียบเสมือนการพิสูจน์ความภักดี และเป็นการล้างมลทินให้แก่ดวงวิญญาณของท่านในท้ายที่สุด พระเกียรติยศของท่านได้รับการกอบกู้คืนมา และวีรกรรมของท่านก็ได้รับการจารึกไว้ในพระราชพงศาวดารในฐานะวีรบุรุษผู้เสียสละอย่างสมบูรณ์ เมื่อกาลเวลาผ่านไป เรื่องราวของเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราชดวง ได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นอุทาหรณ์ที่สอนให้คนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ถึงแง่มุมที่ซับซ้อนของสงคราม ความเป็นผู้นำและความภักดี มรดกประการแรกที่ท่านได้ทิ้งไว้ คือบทเรียนแห่งการเป็นผู้นำที่แท้จริง ท่านได้สอนให้เรารู้ว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่เพียงแต่จะต้องมีความกล้าหาญในการสู้รบ แต่ยังต้องมีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าสิ่งนั้นจะสวนกระแส อันตราย และอาจไม่เป็นที่เข้าใจในเบื้องแรกต่อไป ท่านได้แสดงให้เห็นว่า คุณค่าของชีวิตไพร่พลนั้นสำคัญยิ่งกว่ากำแพงเมืองหรือดินแดนที่ว่างเปล่า มรดกประการที่สองคือวีรกรรมการป้องกันเมืองพิษณุโลก ที่ได้กลายเป็นต้นแบบของความอดทน และความเสียสละในการปกป้องบ้านเมือง การที่ท่านสามารถตรึงกองทัพพม่าที่เหนือกว่าได้นานถึง 5 เดือนเต็ม คือปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะในมหาสงครามเก้าทัพ และช่วยรักษากรุงรัตนโกสินทร์ไว้ได้ มรดกประการสุดท้ายคือตัวท่านเองที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาวพิษณุโลก แม้ว่าท่านอาจจะไม่ใช่คนพิษณุโลกโดยกำเนิด แต่ด้วยความรักและความทุ่มเทที่ท่านมีให้แก่เมืองสองแควนั้น ได้ทำให้ท่านกลายเป็นพ่อเมืองในดวงใจที่ชาวพิษณุโลกให้ความเคารพรักและเทิดทูนมาจนถึงทุกวันนี้ ในปัจจุบันแม้ว่าชื่อของเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราชดวง อาจจะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่ากับวีรกษัตริย์พระองค์อื่นๆ แต่เรื่องราวของท่านก็ยังคงได้รับการศึกษาและถ่ายทอดอยู่เสมอ เป็นเครื่องเตือนใจถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความเข้าใจผิดในยามสงคราม และเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติแด่ดวงวิญญาณของวีรบุรุษผู้ภักดีที่ต้องจบชีวิตลงอย่างไม่เป็นธรรม เรื่องราวของเจ้าพระยาสุรสีห์คือบทสรุปอันน่าสะเทือนใจว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น วีรกรรมไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการเฉลิมฉลองเสมอไป แต่คุณค่าของวีรกรรมนั้นไม่ได้ลดน้อยลงเลย ความภักดีและความเสียสละของพยัคฆ์แห่งเมืองสองแควท่านนี้ ได้ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ และในหัวใจของคนไทย ตลอดไป